สวัสดีครับ ทีปกร ฟาร์ม ตำรวจบ้านขอรายงานตัวครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง ตำรวจบ้านมีเลี้ยงมีลาวมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง ตำรวจบ้านได้ ฟัง หลายๆปาก หลายๆคนเขาเจ้าคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงงัวของเขานี่แหละพี่น้อง หาลังคนเพิ่นก็ใจออก อยากเซาเลี้ยงงัวว่าซั่นว่า แต่ว่าหาลังคนก็อยากเลี้ยงงัวอยู่เด้ อยากเลี้ยงงัวอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่า สิเลือกสายพันธุ์ใด มาเลี้ยงพี่น้อง ตำรวจบ้านก็เลยแนะนำเพิ่นพี่น้อง เฮามาเลี้ยงงัว แนะนำเพิ่นแล้วก็ เชิญชวนเพิ่นนำพี่น้องว่า เฮามาเลี้ยงงัวสวนกระแสกัน พี่น้อง ซึ่งคลิปก่อนๆ ตำรวจบ้านได้เว้าให้พี่ให้น้องฟัง ที่ว่าเฮาเลี้ยงงัวสวนกระแสกันล่ะพี่น้อง ราคามันลง เฮาก็จะไปขายพี่น้อง ในเมื่อมันลง เฮาก็ต้องเลี้ยงพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นโอกาสดี เป็นโอกาสทองของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งอยากแนะนำพี่แนะนำน้องว่าให้เลี้ยงงัวตอนนี้ล่ะ พี่น้อง เลี้ยงงัวตอนที่ว่ามันลงนี่ล่ะ ต้นทุนมันยังค่อยต่ำพี่น้อง ถ้าเฮาไปเลี้ยงงัวตอนที่ว่างัวมันราคามันสูงๆ ราคามันพีดๆอยู่หั่นน่ะ ช่วงที่มันพีดๆราคามันแพงพี่น้องมันได้ใส่ทุนหลาย เฮาก็มาเลี้ยงตอนที่ว่ามันถึกๆนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเฮาสิเลี้ยงสายพันธุ์ใดล่ะพี่น้องเลี้ยงงัวน่ะ ตำรวจบ้านก็แนะนำพี่แนะนำน้องหลายคลิปที่ผ่านมาพี่น้องว่าให้เลี้ยง งัวบราห์มันไทยใหญ่พี่น้อง บราห์มันไทยใหญ่ลูกผสมจังเสีย ลูกหลอด มันก็สิได้ไปสองหน้าพี่น้อง ไปทั้งสวยงามก็ได้ ไปทั้งเนื้อก็ได้ ตำรวจบ้านก็เว้าให้พี่ให้น้องฟัง หลายคลิปแล้วล่ะพี่น้องพี่น้องก็คือสิ ถ้าติดตามตำรวจบ้านก็คือสิจำได้ว่าตำรวจบ้านได้เคยได้เว้าไว้ว่า ให้เลี้ยงสายพันธุ์ บราห์มันไทยใหญ่ เพราะว่ามันสิได้ไปสองหน้าพี่น้องไปสองหน้าได้ บ่แม่นว่าเฮาสิเลี้ยงตั้งแต่สายเนื้ออย่างเดียว แล้วก็บ่แม่นว่าเฮาสิเลี้ยงตั้งแต่สายสวยงามพี่น้อง เฮาก็ต้องเลี้ยงบราห์มันไทยใหญ่ ซึ่งเป็นลูกผสม เป็นลูกหลอดพี่น้อง ลูกพ่อนอกจังเสีย มันก็สิได้ไปสองทาง ว่าตั้งแต่มันอ้วนๆพี่น้องขายได้เบิดงัวน่ะ ขอให้มันอ้วน เลี้ยงให้มันอ้วนๆ ไปทั้งสวยงามก็ได้ไปทั้งเนื้อก็ดี อันนี้ก็อยากเชิญชวนพี่เชิญชวนน้องพี่น้อง สำหรับมือใหม่ๆผู้ใดอยากเลี้ยงงัว สวนกระแส คือจังคลิปที่แล้วตำรวจบ้านได้เว้าไว้ล่ะพี่น้องว่าเลี้ยงงัวสวนกระแสกัน เวลางัวมันลงเขาก็เลี้ยงพี่น้อง เวลางัวมันแพงเขาก็ขาย เขาสิมาเลี้ยงสายพันธุ์ใด ตำรวจบ้านก็แนะนำให้เลี้ยงสายพันธุ์บราห์มันไทยใหญ่ มันก็สิได้ไปสองทางสองนา อันดับแรกเลยพี่น้องช่วงเนี่ยมันบ่ทันได้แพงเด้อราคางัวน่ะพี่น้อง ผู้ใดว่างัวมันขึ้นมันขึ้นน่ะอย่าไปเสียเพิ่น ช่วงนี้มันยังลงอยู่พี่น้องยังลงอยู่ ก็บ่มีทีทางว่ามันสิขึ้นง่ายๆดอกพี่น้องถ้ามันได้ลงแล้วของอิหยังก็ซ้ำ ถ้ามันได้ลงแล้วขึ้นยากพี่น้อง ของที่มันลงแล้วขึ้นง่ายๆก็คือมีตั้งแต่ทองคำแหละพี่น้อง ทองคำ ขึ้นเร็วลงเร็ว สำหรับงัวของเขาเนี่ย ลงเร็วขึ้นซ่าพี่น้องลงเร็วขึ้นซ่า ตำรวจบ้านก็แนะนำให้ซื้องัว แม่ลูกพี่น้องงัวแม่ลูกเด้อ เขามักลูก ตัวแม่เขาก็ซื้อเอาลูกตัวแม่พี่น้อง เขามักลูกตัวผู้เขาก็ซื้อลูกตัวผู้ เป็นหยังจังค่อยแนะนำให้ซื้องัวแม่ลูก อันดับแรกเลยพี่น้องมันบ่ได้เสี่ยงกับการเป็นหมัน บ่ได้เสี่ยงกับการเป็นหมันเด้อพี่น้องเด้อ ซื้องัวท้องมาเนี่ย มันก็มีความเสี่ยงคือกันเด้พี่น้อง ความเสี่ยงอีหยัง งัวท้องนี่บางตัว ตักท้องแท้ท้องปลอมพี่น้อง บางคนเพิ่นก็บ่รับประกันให้เฮาจังซี้พี่น้อง เฮาซื้อมาว่าท้องมาอยู่เฮาตั้ง9 เดือน10 เดือนงัวก็ยังบ่ออกลูกอยู่จักเที่ยพี่น้อง อันนี้เฮาก็ เป็นบทเรียนของเฮาหลายคนเด้พี่น้องบ่แม่นว่าคนหนึ่งสองคน เพิ่นเว้ามาหลายแล้วว่างัวท้องซื้อมาแล้วมันบ่ท้องพี่น้อง ตามปกติงัวท้อง9 เดือน มาอยู่นำเฮาเป็นปีพี่น้องยังบ่ออกลูกอยู่ อันนี้ก็หมายความว่าเฮาถูกต้มพี่น้อง เฮาก็เลยแนะนำให้ซื้องัวแม่ลูก งัวลูกผู้ก็มีส่วนดีงัวลูกแม่ก็มีส่วนดี มันก็ดีคนละอย่างพี่น้อง งัวลูกผู้ มันมีความดีอีหยัง ส่วนดีอีหยังของงัว แม่ลูกลูกผู้ หนึ่งลูกผู้ กินหญ้าเก่งพี่น้องกินหญ้าเก่ง ใหญ่เร็ว เขาก็มีโอกาสขายได้เร็วพี่น้อง ขายได้เร็วกว่างัวแม่อยู่3 เดือน4 เดือน เขาก็ขายงัวผู้ไปซื้องัวแม่ก็ได้พี่น้องเวลานั้น ขายงัวผู้ไปซื้องัวแม่ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งลูกผู้เนี่ยพี่น้อง อนาคต ต่อไป ลูกตัวต่อไปของแม่งัวของเขาเนี่ยพี่น้อง อาจสิเป็นตัวแม่ เพราะว่าบางทีมันก็สลับกันพี่น้องบางทีมันก็สลับกัน ตำรวจบ้านซื้องัวมา มีตั้งแต่ลูกตัวแม่พี่น้อง มันก็สลับกันนี่ลีละลูกตัวเนาะต่อมาก็เป็นลูกตัวผู้พี่น้อง ผู้แม่ผู้แม่จังซี่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นข้อดีของ งัวลูกตัวผู้เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่ง ตัวต่อไปก็อาจจะเป็นตัวแม่ 70-80% จังซี่พี่น้อง ส่วนโคมแม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้องบัดนี้ ข้อดีมันมีหยังบัดนี้ข้อดีมันก็คือ เขาบ่ต้องได้ลุ้นยากพี่น้องเขาบ่ต้องได้ลุ้นยากว่าอยากได้เพศเมีย ซึ่งเขาก็ซื้อเพศเมียมาเลยพี่น้องเขาบ่ต้องลุ้นยาก บ่ต้องไปหาซื้องัวท้องให้มันเสียเวลาพี่น้อง บางทีเขาอาจจะถูกต้ม เขาซื้อมาเลยอยากได้ลูก ตัวแม่น่ะ ซื้อมาข้อดีของลูกตัวแม่ก็คือ หนึ่งละมันเป็นลูกตัวแม่ล่ะพี่น้อง เขาได้เปรียบหมู่แล้วล่ะลูกตัวแม่เนี่ย เขาเลี้ยงไป อีกบ่โดนแม่มันกระทับพี่น้องแม่มันกระทับ เราอีกบ่โดนต่อไป หลังจากที่มันเห็นหน้าน้องมันแล้วอีกบ่โดนมันก็สิทับ ตัวลูกของมันน่ะพี่น้อง โอกาสซื้องัวตัวแม่เนี่ยโอกาสที่มันขยายพันธุ์น่ะมันได้เร็วพี่น้อง สำหรับคนที่มักเลี้ยงงัวต้นน้ำเด้อพี่น้องเด้อ มักเลี้ยงต้นน้ำมักเลี้ยงงัวต้นน้ำเนี่ยก็ให้ซื้อ แม่ลูกลูกตัวแม่ หรือว่าให้ซื้อลูก ตัวผู้ก็ได้พี่น้องแต่ว่ากะเวลามันใหญ่มา สมมาพาควรเขาก็ขายพี่น้องขายแล้วก็ไปซื้อตัวแม่เอา มันก็สิได้ออกแม่แพร่ลูกไปทั้งหน้าพี่น้อง เที่ยแรกเขาซื้อมาก็สิมี2ตัว อยู่ต่อไปก็สิมี3ตัว4ตัว5ตัวขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้องขยายพันธุ์ขึ้นไปเรื่อยๆ คันเขามีเงินจากน้อยเขาก็ซื้อมา2โคม3โคมพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็โคมละ20,000กว่าบาทนะลูกงามงามพี่น้องเดี๋ยวนี้ ได้ฮอดลูกหลอดพุ่นเด้ โคมละ20,000 30,000นะพี่น้อง ว่ามันบ่แพงมีเงินอยู่100,000ได้ฮอด3โคมพี่น้อง มีเงิน100,000ได้ฮอด3โคม ซึ่งเป็นโคมลูกหลอดพุ่นแล้ว บ่แม่นธรรมดาล่ะพี่น้องเอ้ย คันเขามีเงินแสนน่ะ ซึ่งว่าได้ เป็นฟาร์มน้อยๆพุ่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็มาเบ้าให้สู้พี่สู้น้องฟังแนวทางการเลี้ยงงัวแล้วก็แนวทางการ คัดสายพันธุ์งัว เลือกงัวว่าเขาเลือกงัวแบบใด มันต้องค่อยสิขยายพันธุ์ได้เร็ว เลือกงัวแบบใด มันจังค่อยสิบ่ ถูกหลอกถูกต้ม ก็ให้ซื้องัวแม่ลูกพี่น้อง ซื้องัวแม่ลูก อยากได้ลูกตัวผู้เขาก็ซื้อเอาลูกตัวผู้พี่น้อง ข้อดีข้อเสียมันก็สูสีกันพี่น้อง ข้อดีข้อเสียมันก็สูสีกันนั่นละ แต่ว่าลูกตัวผู้เนี่ย โค้มซ้ำกันนะพี่น้อง ราคามัน ถูกมันแพงกว่ากันอยู่เด้พี่น้อง อายุซ้ำกัน ลูก หลอดคือกันจังซี่พี่น้อง แม่ซ้ำกัน ก็สิแพงกว่ากัน 3,000 4,000 พู้นเด้พี่น้อง สมมติว่าเราซื้อ ลูกตัวแม่ 30,000 จังซี่พี่น้อง ลูกตัวผู้นี่ก็สิประมาณ 26,000 27,000 จังซี่พี่น้อง มันก็ได้ถูกกว่ากันอยู่ ถ้าเราสิคิดว่าเราสิใหญ่ขึ้นมาแล้วเราก็ขายลูกมันแล้วก็ซื้อเอาหัวตัวแม่นะเราก็ เรียกเอาหัวตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อลูกเป็นตัวลูกตัวผู้ ความข้อดีของมันก็คือลูกตัวผู้มันใหญ่เร็วกินหญ้าเก่ง แล้วก็แม่มันมีโอกาสที่ได้ลูกตัวแม่ตัวต่อไปพี่น้องตัวถัดไปนะมีโอกาสได้ตัวแม่ 70-80% ส่วนลูกตัวแม่ โอกาสที่ได้ตัวแม่ต่อไปน่ะก็มีอยู่พี่น้อง 50-50 หรือบ่นั้นก็ที่ 60-40 จังซี่พี่น้อง บางตัวให้ลูกดีได้แต่ลูกตัวแม่ก็มีพี่น้อง บางตัว ได้ลูกตัวผู้แล้วก็เอาลูกตัวผู้มาให้เฮาอีกพี่น้อง คือ <laughs> ว่าของตำรวจบ้านนี่แหละพี่น้อง เว้าไปก็ขำเจ้าของไปพี่น้อง ซึ่งว่าลูกตัวแม่มา ตัวรุ่นมาก็สลับกันอีหลีพี่น้องบัดนี้เป็นตัวผู้พี่น้องลูกมันน่ะ อ้าวตัวต่อมาก็ยังเป็นตัวผู้อีกพี่น้อง มาอยู่น้ำตำรวจบ้านนี่ได้ลูกตัวผู้แล้ว ได้6ตัวแล้วพี่น้อง ตัวล่าสุดขายเพิ่นไป เพิ่นบ่อยฟังอะเป็นตัวผู้อีกคือเก่าพี่น้องตัวนั้นก็ได้ โอ้ยมันจากจังใดดอก สินสตาวาสนามันได้แต่ตัวผู้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บ่ได้ว่ากัน ตัวผู้ก็มีข้อดี ตัวแม่ก็มีข้อดี ทางที่ดีเขาก็เรียกเอาที่ว่างัวมันมีลูกมาแล้วนี่ล่ะพี่น้อง โอกาสที่มันที่เป็นมันน่ะมันก็มีหน่อยก็ งัวที่ว่า งัวท้องมาจังซี้พี่น้องหรือว่างัวเฮาเอามาผสมเอาเองจังซี้ โอกาสที่มันสิบ่ติดโอกาสที่มันสิเป็นหมัน มันก็มีสูง ถ้าเฮาเห็นลูกมันแล้วโอกาสที่มันสิเป็นหมันก็มีน้อยพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ตำรวจบ้านก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องพาพี่พาน้องมา เว้ามาคุยมาจากันแนะนำกัน การเรียกซื้องัว โคมผู้โคมแม่ มักโคมแบบใดก็เลือกเอาตามใจพี่น้อง แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือให้เลือก บราห์มันไทยใหญ่เด้อพี่น้องเด้อบราห์มันไทยใหญ่บราห์มันไทยกลาง ลูกให้เป็นลูกหลอดพี่น้อง อันดับแรกเขานะ ลูกหลอด เพราะว่าเนื้อโตมันสิดีกว่ากันกับลูก บ้านๆหลายเติบพี่น้อง แล้วก็มักลูกตัวผู้ก็ให้ซื้อลูกตัวผู้พี่น้อง มักโคมลูกตัวแม่ก็ให้ซื้อโคมลูกตัวแม่ ข้อดีข้อเสียสูสีกันพี่น้องข้อดีข้อเสียสูสีกัน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามให้นำแน่ช่องน้อยๆช่องให้พี่น้อง มีเรื่องมีเล่าอีหยังก็สิมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านแล้วก็ให้ถือเลขถือเบอร์ถือหวย ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสู่ผู้สู่คน ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี มีเงินทองอังถงล้นถง เต็มถง คิดสิ่งใดให้สม ความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ